สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ รู้แล้วทำไมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คำชะโนดแห้งขอด น้ำใสกลายเป็นน้ำขุ่น หลังโซเชียลวิจารณ์สนั่น กำนันเผย เพราะต้องบำรุงรักษาฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยว วันที่ 30 มิถุนายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่ง เผยแพร่คลิปสถานที่ท่องเที่ยวคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี ที่เหล่าสายมูอยากเดินทางมามากมายที่สุด โดยคลิปดังกล่าวจะเห็นว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนดแห้งขอด จนทำให้มีคนสนใจมาแสดงความคิดเห็นไปต่างๆ นานา บางคนมีความเชื่อเรื่องพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าปทุมมา ก็บอกว่าพ่อแม่ครูอาจารย์เล่าว่า เพิ่นบ่อยู่แล้วโดนแล้ว คนไปรบกวนเพิ่นหลาย เพิ่นข้ามโขงไปอยู่ฝั่งลาว ทางพระธาตุเวียงจันทน์ กลายเป็นธุรกิจไปแล้ว แต่ก่อนเข้าไปรู้สึกถึงความเงียบขลัง ท่านทั้งสองไม่อยู่วังนี้แล้ว ท่านไปอยู่วังอื่น ท่านรักความสงบ พญานาคไม่ได้พักผ่อน ท่านกลับไปอยู่เมืองบาดาล เป็นต้น ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่คำชะโนด ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ วังนาคินทร์ พ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าปทุมมา ตั้งอยู่บ้านโนนเมือง หมู่ 11 ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี พบกับนายพงศักดิ์ ศรีชนะ กำนันตำบลบ้านม่วง และรักษาการผู้จัดการคำชะโนด ได้พาไปดูบ่อศักดิ์สิทธิ์ที่แห้งขอด และเผยที่มาที่ไปว่าน้ำในบ่อศักดิ์สิทธิ์แห้งขอดได้อย่างไร โดยตอนนี้น้ำในบ่อศักดิ์สิทธิ์ได้ผุดกลับมาเหมือนเดิมแล้ว และยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางตลอดทั้งวัน แต่มีป้ายห้ามโยนเหรียญลงไปในบ่อศักดิ์สิทธิ์และดื่มน้ำ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวนำเหรียญและธนบัตรมาไว้บริเวณอ่างน้ำบริเวณปากนาค เพื่อความเป็นสิริมงคล นายพงศักดิ์กล่าวว่า กรณีที่มีคลิปภาพว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห้งขอด ขอเรียนชี้แจงว่าเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา ทางจังหวัดอุดรธานีได้รับหนังสือคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้ดำเนินการบำรุงรักษาฟื้นฟูแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา จังหวัดอุดรธานีจึงมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งเดียวคือที่คำชะโนด จึงดำเนินการตามหนังสือคำสั่งดังกล่าว นายพงศักดิ์กล่าวต่อว่า ภายหลังได้รับหนังสือคำสั่ง ก็มีการประชุมคณะกรรมการ ซึ่งมติของคณะกรรมการระดับจังหวัดให้ทำความสะอาดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนดให้สะอาดอยู่เสมอ ทางคณะกรรมการบริหารคำชะโนดจึงได้นำเครื่องสูบน้ำมาสูบถ่ายน้ำออก โดยใช้เวลาทำความสะอาดประมาณ 3 ชั่วโมง ซึ่งภายหลังทำความสะอาดไม่ถึง 2 ชั่วโมง น้ำใต้เกาะคำชะโนดก็ผุดขึ้นมา กลับคืนสู่สภาพปกติ ขอยืนยันน้ำที่แห้งไปไม่ได้แห้งโดยธรรมชาติ หรือตามกระแสคำวิจารณ์ของสื่อโซเชียล แต่เป็นเพราะเจ้าหน้าที่เราทำความสะอาดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใหม่ แต่วันนั้นนักท่องเที่ยวที่มาก็เห็นภาพขณะน้ำแห้งจึงถ่ายรูปไป เป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน นายพงษ์ศักดิ์กล่าว นายพงษ์ศักดิ์กล่าวอีกว่า ทั้งนี้สถานการณ์การท่องเที่ยวคำชะโนดปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาต่อเนื่อง ในวันธรรมดามีนักท่องเที่ยวประมาณ 2,000 คน ส่วนวันหยุดและวันนักขัตฤกษ์จะมีประมาณ 5,000 คน ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวคำชะโนดแห่งนี้ เมื่อมาถึงก็รับบัตรคิว และสามารถเข้าชมภายในเกาะคำชะโนดได้เลย นายพงษ์ศักดิ์กล่าวด้วยว่า สถานที่แรกศาลปู่ย่า จุดที่ 2 ต้นมะเดื่อยักษ์ ซึ่งเป็นจุดที่เชื่อมกันว่าเป็นขุมทรัพย์ขององค์ปู่ย่า เสร็จแล้วก็เดินไปจุดที่ 3 ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ในส่วนของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ขอย้ำฝากเตือนนักท่องเที่ยวว่าเมื่อมาแล้วไม่ควรโยนเหรียญลงบ่อ เพราะจะทำให้น้ำที่ผุดขึ้นมาตามธรรมชาติอุดตัน ซึ่งสาเหตุหลักๆ ที่น้ำไม่ผุดขึ้นมาก็เนื่องมาจากการโยนเหรียญของนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ทำให้งดการโยนเหรียญ หากจะบริจาคควรจะนำเงินเข้าตู้บริจาคจะดีและเหมาะสมกว่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ